น้องที่มานั่งคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้เธอตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจค่ะ
จากความรัก 12 ปี มาวันนี้ถูกสามีบังคับให้หย่า เพราะว่าเขาอยากไปเริ่มต้นกับผู้หญิงคนใหม่
หนูก็ทักไปหาผู้หญิงก็บอกเขาทุกอย่างแต่เขาถามว่า พี่มีหลักฐานอะไร ว่าพี่เป็นภรรยาเขา
แล้วหนูส่งหลักฐานไหมล่ะ
หนูก็บอกค่ะหนูก็ส่งคือลูกหนูก็3ส่วนตัวเขายังแบบก็จะคุยก็จะคบ น่าจะลึกซึ้งไปแล้วด้วยพอเขามาขอหย่าแล้วเขาก็บอกว่าถ้าหนูไม่หย่าเขาจะฟ้องเลยนะหนูก็งงว่า
ค่ะ
หนูทำอะไรผิด
เขาดูบังคับเรามากๆในเรื่องการอยากให้หย่า
คือแบบ2 เดือนที่ผ่านมาคือกินไม่ได้นอนไม่หลับแบบนอนผวาทุกคืน ร้องไห้ทุกวัน
โถ
มันทรมานนะคะ
เธอจะเลือกจบปัญหานี้ยังไงไปร่วมให้กำลังใจเธอพร้อมกันค่ะ
นี้ได้มาเจอกันพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว
นะ
อยากเล่าอะไรให้พวกเราฟังคะ
ค่ะ
ค่ะก็เรื่องปัญหาที่หนูกำลังเจออยู่ตอนนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งหนูก็แบบไม่มีทางออกค่ะ
เหรอยังไงบ้างคะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ พอดีสามีหนูอะค่ะ
ค่ะ
เขาไปทำงานที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ได้ประมาณ3 เดือนค่ะ
ค่ะ
ไปทำงานที่อื่นหมายถึงต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเหรอคะ
มันประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
อ๋อเป็นประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็แบบ เริ่มมีการคุยกับผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ
คนอื่นๆ
ใช่ค่ะ
แต่งงานมานานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
ทั้งหมดที่อยู่ด้วยกันก็12 ปีแล้วค่ะ
โอ
ก็นาน้นะ
12 ปีแล้วใน12 ปีที่ว่านี้เขาเคยมีประวัติเรื่องการนอกใจอย่างนี้บ้างไหมคะ
คือก็มีมาตลอดนะคะแต่มันเป็นการแบบ คุยกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
พอเราจับได้ก็เลิกคุยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดค่ะ
ค่ะแล้วทำไมถึงต้องไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้าน
ก็เหมือน รายได้อะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะซึ่งตอนที่เขาไปอะค่ะอันนั้นเนี่ยเป็นความตั้งใจของเขาเองหรือว่าจริงๆแล้วเราก็เอาน่าอยากให้เขาไป
จริงๆคืองานที่ทำอยู่ที่ไทยอะค่ะมันค่อนข้างหนัก แล้วเขาก็
อืม
บ่นว่าเหนื่อย แล้วด้วยความรักความสงสาร
ค่ะค่ะ
ค่ะเราก็เลยตัดสินใจให้เขาไป
อืม
มันทุกวันอะค่ะด้วยคำว่าเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ เรา
อ๋อ
ทั้งที่เรารู้นะคะ ว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อืมค่ะ
เราโทรไปอย่างเงี้ยค่ะมันเริ่มรู้สึกได้ว่า มันมีการคุยกับคนอื่นนะอย่างเงี้ยค่ะ
ติดต่อยากขึ้น
เริ่มมีการ โทรไปสายไม่ว่างอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรารู้ชัดๆไหมคะแบบรู้จริงๆไหมว่าเกิดอะไรขึ้นแน่
คือ รู้จริงๆนะคะ
รู้ได้ยังไงอะคะ
วันนั้นนะคะหนูก็ไม่รู้ว่านึกอะไรหนูก็เอา IG ของลูกอะค่ะ เข้าไปดูแล้วแบบทำไมมีผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
ค่ะทั้งใน Facebook แล้วก็ IG อะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลย ลองกดเข้าไปดู
อืม
ค่ะหนูก็เจอ
ค่ะค่ะเรามีลูกลูกด้วยกันกี่คนคะ
3ค่ะ
คราวนี้พอเริ่มเห็นแล้วสิคะว่ามีความไม่ชอบมาพากลแล้วหนูทำยังไงคะ
ใช่ หนูก็ทักไปหาผู้หญิงคนนี้
อา
ใช่ค่ะก็ทักไปเขาก็แบบหนูก็บอกเขาทุกอย่างแต่เขาถามว่า พี่มีหลักฐานอะไร ว่าพี่เป็นภรรยาเขา
เฮ้ยถ้าเกิดเขาถามแบบเนี้ยแสดงว่าเขาเองก็คิดว่าผู้ชายคนนั้นจริงจังกับเขาอยู่นะ
หนูคิดว่าน่าจะระดับนี้นะคะ
ใช่เปล่าคะถ้าเกิดว่ามาถามแบบว่าพี่น่ะมีหลักฐานหรือเปล่า
ใช่ค่ะพี่มีหลักฐาน
ค่ะแล้วหนูส่งหลักฐานไหมล่ะ
หนูก็บอกค่ะหนูก็ส่งคือลูกหนูก็3ส่วนตัวเขาก็มีลูกหนึ่งกันนะคะหนูเข้าไปดูค่ะ
เป็นลูกกับสามีเราเหรอ
ไม่ค่ะเป็นลูกติดใช่
มีเป็นลูกติด อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นลูกติดหนูก็บอกเขาเขายังแบบ ไม่สนใจอะค่ะก็คือก็จะคุยก็จะคบ หลักฐานก็แล้วแต่
อืม ไม่สนใจ
ใช่ตอนนี้ก็คือก็ยังคบกันอยู่
อืม
น่าจะลึกซึ้งไปแล้วด้วยพอเขามาขอหย่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อาทางฝ่ายชายขอหย่ากับเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้หนูหย่ากับเขาหรือเปล่า
ไม่ได้หย่าค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังค่ะ
อืมค่ะหนูคิดอะไรเอาไว้บ้าง
คือแบบ2 เดือนที่ผ่านมาคือ ตอนนั้นหนูคิดอะไรไม่ออกเลยนะคะ
อืม
กินไม่ได้นอนไม่หลับแบบนอนผวาทุกคืน
อืม
ร้องไห้ทุกวัน
โถ อืม
มันทรมานนะคะหนูอยู่บ้านเขาด้วยไง
อา
ใช่
ซึ่งในบ้านค่ะ
ตอนนี้คืออยู่กับครอบครัวเขา
ใช่ค่ะอยู่กับคุณอาเขา ค่ะทีนี้เหมือนกับ หนูอยู่คนเดียวอะเนาะมีแค่ลูกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนหน้าที่ก็ต้องทำทุกวัน
อืมๆ
แบบดูแลลูก3 คนอะค่ะมันก็ไม่ใช่ง่ายๆ
ก็โหดนะ ก็โหดตอนนี้อายุเท่าไรกันบ้างคะลูกๆ3คน
ใช่ ก็แบบคนโต10 ขวบค่ะจะเข้า10 ขวบแล้ว
อื้อฮือกำลังแบบว่า
ใช่ใช่ค่ะคนกลางก็เข้า8 ขวบ
8ขวบ
ค่ะคนเล็กนี่เดือนหน้าก็2
ค่ะ
ขวบแล้วเนี่ยค่ะ
เอาจริงก็กำลังเด็กมากนะคะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นเด็กเล็กเลยแหละ
เล็กเลย
ค่ะๆ
มันเหนื่อยนะคะแบบ เรื่องนี้ก็ต้องคิดว่าจะหาทางออกยังไงเรื่องลูกก็ต้อง
อืม
ดำเนินต่อไปอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำกิจวัตรประจำวันตามเดิมทุกอย่างแล้วก็ไปทำงานปกติ
ตอนนี้ต่อให้ยังวางแผนข้างหน้าไม่ได้แต่อาจจะต้องคิดไปแล้วเหมือนกันเนาะว่าถ้าวันหนึ่ง เขาเองก็ยังแบบยืนยันว่าเขาจะอยู่ตรงนั้น มีผู้หญิงอีกคนใช่ค่ะ
คือถึงขั้นว่าขอหย่าแล้ว
เราก็ต้องคิดภาพของเราเหมือนกันว่าถ้าเราไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันแบบนี้แล้วเราจะยังไงต่อ
หนูก็แบบไม่อยากหย่าเพราะว่า หนูตัวคนเดียวอะค่ะ มันจะเลี้ยงลูก3 คนไหวเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่เขาบอกว่าขอหย่าเราได้คุยกันถึงเรื่องลูกไหมคะว่าถ้าสมมติหย่ากันจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เราจะดูแลลูกกันยังไง
ยังไง
ตอนแรกอะค่ะที่คุยกันก็คือหนูก็อยู่บ้านหลังนี้ต่อไปค่ะก็เลี้ยงลูกต่างคนต่างอยู่เป็นพ่อกับแม่ให้ลูกอะไรอย่างนี้แต่พอมาตอนหลังก็คือเหมือนขอหย่าเราคุณออกไปข้างนอกลูกก็อยู่ตรงนี้ แล้วหนูคิด
แล้วใครดูแลลูกล่ะคะ
ใช่ค่ะหนูคิดว่าลูกหนูล่ะใครดูแล หนูก็เลย ตัดสินใจว่าหนูไม่ยอมหย่าหนูจะอยู่ดูแลลูกๆต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะแล้วแบบ หนูก็คิดหนักอีกว่าถ้าหนูหย่าจริงๆมันทุกข์ทรมานนะคะที่ต้องมาอยู่อย่างนี้ คือตัวเราไม่มีคุณค่าเลยจริงๆถ้าแบบมาอยู่ตรงนี้มันเหมือนดาวลงทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราออกไปอ่ะมันจะดีกับเรามาก แต่ว่าหนูก็นึกถึงลูกเป็นหลักเลยค่ะค่าใช้จ่ายอะค่ะ
อืม อืม
3 คนมันไม่ใช่น้อยๆแล้วยิ่งเรา
ค่ะค่ะ
ไม่ได้มีที่อยู่ใช่ไหมคะ
อืม
มันยิ่งทำให้ลูกลำบากค่ะ
ค่ะค่ะ
หนูก็เลย ต้องอดทนนะคะ
คือในบางอันวันนี้พี่เข้าใจแหละว่าโหมดเสียใจก็ต้องทำงานในโหมดเสียใจเนอะภาวะช็อกมันยังเกิดขึ้นอ่ะคือแบบเฮ้ยตัวไกลปั๊บใจไปเลยอ่ะ
ช็อกหนักนะคะเพราะว่า
แล้วก็ไม่คิดว่าจะไปขนาดนี้ด้วย
คือเหมือนเขายังคุยกับหนูบอกรักหนูอยู่เลยอ่ะพอวันต่อมาพอ เหมือนหนูไปเห็นปุ๊บหนูทักไปหาผู้หญิงทักกลับมาเลยว่า ทำอย่างนี้ขอหย่านะ
อืม
ไม่ได้รักหนูแล้ว
เคยได้มีโอกาสคุยกันอย่างจะๆไหมคะอยากก็ได้นะแต่ขออยากรู้จังเลยมันเกิดอะไรขึ้น หรือเขาปิดประตูทุกประตูในการคุยกับลุง
คือเขาไม่คุยกับหนูมาเป็นเดือนเลยค่ะ แล้วหนูก็เพิ่งมีโอกาสได้คุยกับเขา
ค่ะ
เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแหละค่ะ
อา
ก็คุยกันแบบ จริงจังนะคะว่า
ค่ะค่ะ
โอเคเราจะแบบอยู่กันแบบพ่อกับแม่ของลูกค่ะแต่คือค่าใช้จ่ายทุกอย่างคนละครึ่ง
อืมๆ
แต่เราไม่หย่านะแล้วเราก็จะอยู่บ้านหลังนี้ต่อไป
อืม เขาว่าไงบ้างคะ
ก็คือตอนแรกก็เหมือนไม่ยอมอะค่ะก็อยากหย่าเหมือนกับ ไม่อยากแบบมีพันธะต่อกันนะ
ถ้าเกิดการหย่าขึ้นจริงๆหนูคิดอะไรกับตัวเองไว้บ้างคะ เราต้องคิดถึงเลวร้ายสุดก่อนอะ
เลวร้ายที่สุดเลยก่อน
เพื่อได้วางแผนก่อน
มันคิดไม่ออกค่ะว่าหนูตัวคนเดียวใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่าถ้าหนูไม่หย่าเขาจะฟ้องเลยนะหนูก็งงว่า หนูทำอะไรผิด
เดี๋ยวนะฟ้องหย่าต้องมีหลักฐานสารพัดที่ จะสามารถเอาอะไรไปฟ้อง
เขาจะเอาอะไรไปฟ้อง
ใช่ค่ะคือหนูทำอะไรผิดคือหนูไม่ได้เป็นคนกระทำความผิดใช่ไหมคะแต่เขาบอกว่าเขาจะฟ้องคือหย่าลอยๆก็ได้ไปเซ็นหย่าไว้หนูก็ไม่เข้าใจว่ามันทำได้ด้วยหรอ
เออ ค่ะ เขาดูบังคับเรามากๆในเรื่องการอยากให้หย่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดูบังคับมากๆเหมือนหนู
เออ
มีความร้อนรนอยากจะหย่า
ไม่รู้
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะใช่
ในที่สุดแล้วอะความสัมพันธ์เมื่อความสัมพันธ์มันเดินมาถึงตรงจุดนี้พี่ว่าการยื้อใดๆก็ในที่สุดแล้วมันก็ต้องแยกย้ายกันอยู่ดี
อืม ค่ะ
เนี่ยใช่ไหมคะคือจะวันนี้เดี๋ยวนี้หรือเมื่อไหร่ก็ตามแต่ในที่สุดเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าความสัมพันธ์มันเดินมาถึงจุดนี้ละเมื่ออีกคนนึงไม่อยากไปต่อ
ค่ะ
เราก็คงไปต่อไม่ได้ งั้นถึงได้บอกว่า เมื่อกี้พี่อ้อยถึงได้บอกเนี่ยว่าหนูก็ต้องคิดแล้วนะเนาะว่า
อืม
ถ้าสมมติว่ามันเกิดสิ้นสุดตรงนี้ถ้าไม่เคยคิดก็ต้องเริ่มคิดแล้วแหละว่า ยังไงก็ตามหนูคงไม่สามารถจะบอกว่าก็หนูตัวคนเดียวอะพี่ ไม่มีใครดูแลเพราะว่าเขาก็คงไม่พร้อมจะดูแลเราอีกต่อไปแล้วแหละ
อืม
ใช่ไหมคะวันนี้ยังไงก็ตามพี่ว่าผู้หญิงทุกคนที่เคยบอกกันอยู่เสมอก็คือเราต้องพร้อมเสมอสำหรับการดูแลตัวเองให้ได้ ไม่ว่าเราจะมีใครหรือไม่มีใครก็ตามเนอะก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้แต่ปัญหาของหนูต่อไปก็คือลูกตั้ง3 คนเนี่ย
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องคิดเนาะต้องหาทางต้องหาวิธีแล้วแหละ
ค่ะ
จะด้วยวิธีการแบบไหน
อืม
แต่มันก็แปลว่าหนูทำมาหากินตอนนี้หนูได้เงินเดือนละสักเท่าไหร่
อืม
ถ้าต้องออกไป เมื่อกี้หนูบอกว่าหนูไม่มีที่จะอยู่ด้วยซ้ำ หนูก็ต้องคิดแล้วแหละว่าจะต้องไปอยู่ที่ไหนยังไงหรือแบบจะดูแลลูกยังไงเขาควรจะต้องส่งเสียยังไงหรือไม่รู้สิคะถ้าเกิดเขาร้อนรนอยากหย่ามากเราใช้ตรงนี้เป็นตัวต่อรองได้ไหม
ค่ะ อืม
ถ้าเธออยากหย่ากับฉันเธอต้อง
ค่ะ ทำอะไรบ้าง
ให้หลักประกันอะไรกับชีวิตฉันบ้างเพื่อที่ฉันจะได้ดูแลลูกได้ไม่ได้หมายความว่าดูแลตัวเองอย่างเดียวฉันต้องไปดูแลลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่ว่ามันเป็นเรื่องของสติเนาะ และการเจรจา
อืม
แล้วก็การที่เราต้องมองและคิดไปข้างหน้า
คือตอนนี้พี่ว่าอยากไม่อยากมันคือกระดาษหนึ่งแผ่น แต่ก่อนจะเซ็นกระดาษใบนั้น หนูต้องมีหลักประกัน นะคะวันนี้เสียใจน้องเสียใจได้เลยพี่ว่ามันก็เป็นเรื่องควรค่ากับการเสียใจแต่เสียใจแล้วต้องมีสติเช่นหนูบอกว่ายังไม่มีที่อยู่ หนูต้องอยู่ที่นี่ หนูต้องอยู่ที่นี่เพื่อดูแลลูก จะให้ลูกอยู่กับใครอ่ะเธอพูดง่ายนี่เธอสะบัดมือเธออยู่ตรงนั้นเพราะฉันดูแลลูกให้เธออยู่ไง3 คน เอาเป็นว่าเราดูแลลูกของเราอยู่ไง3 คนเธอถึงได้ไว้วางใจทำงานที่นู่นได้
ลูกของฉันแล้วก็ลูกของเธอด้วยแหละ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่อยู่เป็นของลูกๆด้วยไง ไม่ใช่ของฉันคนเดียว อันต่อมาคือค่าใช้จ่ายกับลูกค่าใช้จ่ายยังไงเพราะโชคดีอันหนึ่งคือหนูยังทำมาหากินเองได้ เพียงแต่หนูแค่รู้สึกว่าตายแล้วลูกจะยังไงนะมีหลายคนค่ะชอบพูดคำนี้ที่สุดแล้ววันนี้เราไปคิดถึงบันไดขั้น10บันไดขั้น1ยังไม่ได้ก้าวเลย พี่ยังเชื่อเสมอว่าคนเป็นแม่ดูแลลูกได้ มันอาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหเลี้ยงลูกแบบ VIP
ไม่ได้ดีเลิศ
ถูกต้องค่ะแต่รอด และถึงวันนี้น้องคะเขาอยู่หรือไม่อยู่ค่าเท่ากันมากนะวันนี้หนูเห็นปะ เขาก็ไม่ได้ไปอยู่ดูแลลูกช่วยหนูซะที่ไหนอะ เด็ก3 คนยังอยู่ในมือของหนูยังเลี้ยงมาถึงขนาดนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นหนูต้องเห็นคุณค่าในตัวเองว่า ฉันได้อยู่แล้ว เพียงแต่ เมื่อเธออยากได้ใบหย่านัก ได้นี่คือการยื่นข้อเสนอ น้องอาจจะปรึกษาอาจจะต้อง search Google ดูว่าจริงๆแล้วในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยว ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนลูกมีอะไรยังไงบ้าง ตอนนี้เข้าสู่โหมดหาข้อมูล ไม่ใช่เรื่องฟ้องหย่าอย่างเดียวผู้ชายพูดง่ายเขาดูเลื่อนลอยมากนะเซ็นลอยๆไว้ก่อนก็ได้ หรือแบบเดี๋ยวฉันจะฟ้องเธอ
เอาจริงๆตอนนี้ด้วยความเอาแต่ใจแหละ <laughs> ก็คืออยาก
ใช่ค่ะคืออยากไปสุดอะคืออยากไปสุดอยากจะ
พี่เลยรู้สึกว่าก็อยากหย่านักอ่ะก็ต้องต่อรองกัน
ใช่
สมมติอย่างพี่อ้อยบอกบ้านฉันต้องอยู่
อืม
เพื่ออะไรอยู่เพื่อดูแลลูก
ค่ะ
เธอจะจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูลูกยังไง อาจจะต้องแบบทำสัญญาทำอะไรให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อหลักประกัน
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกค่ะไม่ใช่ของเราแต่ของลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช้ความอยากหย่าของเขา
อืม
เพราะจริงๆอย่างที่พี่อ้อยบอกตะกี้นี้ในที่สุดแล้ว ทะเบียนสมรสมันก็คือกระดาษแผ่นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
มันดึงหัวใจใครไว้ไม่ได้หรอก
อืม
วันนี้ต่อให้มีทะเบียนสมรสอยู่เขาก็ไปอยู่ดี แต่วันนี้ด้วยความร้อนรนอยากจะแบบอยากจะได้อะไรตรงนี้ก็แบบว่าเราอาจจะต้องใช้ตรงนี้แหละเป็นตัวต่อรองกับเขา
ใช่ ค่ะ พี่เข้าใจค่ะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าหนูไม่มีลูกนะสะบัดมือแล้วไปง่ายกว่าจริงๆฉันไม่อยู่ทนทุกข์ทรมานกับผู้ชายอย่างเธอหรอกนะแต่พอมีลูกปั๊บ มันคิดรอบเดียวไม่ได้
ใดๆก็ตามที่หนูอยู่ตอนนี้แล้วหนูบอกพี่หนูอยู่ตรงนี้แล้วหนูแบบหนูอึดอัดหนูคับแค้นหนูทนทุกข์ทรมานเหลือเกินต่างๆนั้นเนี่ย
มัน อืม ค่ะ
พี่กำลังจะบอกว่าวันนี้หนูต้องมีสติเยอะๆอะค่ะคือเสียใจก็ได้นะหมดเสียใจเต็มที่เลยอยู่แล้วจะร้องไห้จะเสียใจอึดอัดคับแค้นแต่วันนี้ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเราอยู่เพื่อลูก
อืม ร้องไปเลยค่ะ อืม
ถูกปะเราก็ต้องทำใจไปเลยว่าฉันจะต้องอยู่กับตรงนี้ให้ได้ ไม่ว่ามันจะแบบอึดอัดคับแค้นข้องใจเสียใจขนาดไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปักหลักเลยว่าฉันอยู่วันนี้เพื่อลูกนะเอาหัวใจไว้ตรงลูก
อืม
แล้วบางทีไม่ได้บอกว่าหนูจะอยู่อย่างมีความสุขหรอกนะแต่อย่างน้อยที่สุดหนูก็รู้ว่าหนูอยู่เพื่ออะไร
อืม
พี่ว่าหนูต้องหาทนายหรือหาคนที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายค่ะเขาจะสามารถบอกหนูได้เลยว่า
อืม ค่ะ
มันต้องทำเป็นสัญญาข้อตกลงอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
อยากก็ได้แต่1 2 3 4 5และ
อืม
ถ้าทำผิด หนูมีสิทธิ์ฟ้องได้และถ้าฟ้องแปลว่าเรียกค่าเสียหายอีกนะ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันกฎหมายมีช่วยอยู่
คือใจจริงพี่ก็ไม่อยากให้หย่าถ้าครอบครัวจะสามารถกลับมาอบอุ่นได้เหมือนเดิมเพียงแต่แค่เราต้องคิดแผน2แผน3เอาไว้หนู เพราะว่าวันนี้ หนูจะเริ่มรู้สึกว่าทำไมหนูดาวขนาดนี้หนูมันดูไม่มีค่าเลยเพราะหนูกำลังอยู่กับคนที่พยายามจะไล่หนูอยู่ตลอดเวลาไง หนูถึงรู้สึกแย่จังเลยอะและไอ้คนที่พยายามไล่ฉันอยู่ตลอดเวลาคือคนที่ฉันรักชิบเป่งเลยอะ
<chuckles>
ตอนนี้หนูอ่อนแอค่ะเพราะว่าผู้หญิงที่ถูกทำร้ายจิตใจโดยการนอกใจถูกนอกใจเนี่ยเสียใจทั้งนั้นมันเป็นแผลใหญ่มากๆในทางจิตวิทยาเขายังพูดเลยว่าการถูกนอกใจสามารถทำให้คนคนหนึ่งป่วยเป็นจิตเวชได้เลยนะ เพราะมันถูกทำร้ายแบบจากคนที่เรารักที่สุดคาดหวังที่สุด
ใช่ค่ะหนูไปพบจริงค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะวันนี้พี่คุยกับจิตแพทย์ตั้งหลายคนอะอกหักยังพบจิตแพทย์เลยค่ะเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ
หนูไปพบจริงๆค่ะ หนูไปพบมาทั้งหมด2ครั้ง
อืมอืม
คือมันไม่ไหวจริงๆค่ะด้วยที่หนูอะอยู่กับลูกใช่ไหมคะแล้วมันเหมือนมันคิดอะไรไม่ออกจริงๆค่ะมันจะเอาของตัวเองความรู้สึกตัวเองทุกอย่างไม่ได้เลยใช่ค่ะ
ใช่ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยค่ะ
คือมัน บางทีเราพูดไปแล้วตัดสินใจไปแล้วเหมือนสถานการณ์บังคับอะค่ะ
อืมอืมอืม
มันต้องเลือก
ค่ะ
ลูกสักคนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอ
อ๋อหนูคิดถึงขนาดว่าหนูจะ
ไม่ค่ะหนูไม่เคยอยากแยกเขานะแต่ด้วยความที่ สามีหนูเขาบังคับแบบคือเขาบอกว่าให้หนูเลือกเขาบอกว่าแบ่งลูกกันเลยคือมันถึงขั้นนี้แล้วอะค่ะหนูก็เลยแบบ
ค่ะ
ตอนแรกหนูก็ยังยืนยันว่าแบบไม่ได้ลูกต้องอยู่ด้วยกัน
เห็นเหรอ อืม
คือ ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันค่ะตอนแรกหนูจะเอาไปหมดด้วยซ้ำแต่หนูก็คิด แบบมันคิดหนักมากจริงค่ะว่าทำไงจะเลี้ยงลูก3คนได้อะไรอย่างเงี้ยด้วยเงินเดือนแค่นี้แล้ว
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม
เขาไม่มีทางที่จะมารับผิดชอบหนูแน่ๆ
ค่ะ
ขนาดแค่หนูขออะไรเงี้ยขอเงินเขาหนูไม่เคยขอเงินเขาเลยนะคะ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมานะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะหนูต้องขอเงินเขาแล้วเขาก็บอกว่าหนูหน้าเงินอย่างเงี้ย
อืม
แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่า หนูจะแบบไม่สามารถขอเขาได้แน่ๆในทุกๆอย่างคือมันเหมือนตันไปหมดทุกทาง
ด่าว่าหน้าเงินแล้วไงก็หน้าเงินค่ะฉันเอาเงินหาให้เลี้ยงลูกไงฉันไม่ได้เอาเงินไปซื้อความสุขของตัวเอง เพราะฉะนั้นหนูอย่าเพิ่งไปเจ็บปวดกับทุกอย่าง
อย่าไปสะเทือนใจกับอะไรที่เขาพูดคือพี่เข้าใจเขายังมีอิทธิพลกับความรู้สึกเราเนาะ
อืม อืม
เวลาเขาพูดอะไรมันเจ็บ
ค่ะ
เวลาเขาพูดอะไรมันเจ็บเหลือเกินแต่ไม่ได้วันนี้เราต้องแข็งแรงเพราะว่า
อืม
เราต้องดูแลตัวเองและลูก เพราะฉะนั้นโอเคแค่คำพูด เรื่องของเธอละวันนี้ไม่รักกันพูดอะไรก็ได้
แล้วก็กับลูกๆอะค่ะยังไงก็ตาม3คนยังต้องพึ่งพาคุณแม่สูงมาก เวลาที่ได้คุยกับคุณสามีก็อย่าใส่แต่พลังลบอย่างเดียว ตอนนี้เรากำลังต่อสู้อีกแบบนึงเอาล่ะเธอเออพอดีตอนนี้ดูลูกอยู่เนาะลูกบ่นคิดถึงแล้วว่า คืออย่างน้อยพี่ถ้าจะจบพี่ก็อยากให้มันจบ สวยงามที่สุดเท่าที่มันจะเป็นได้
เอาจริงๆวันนี้หาเรื่องทะเลาะกันไปก็มีประโยชน์
ใช่ค่ะ
ไม่มีประโยชน์กับตัวเราและลูกด้วยใช่ไหมคะอันนี้อย่างที่บอกว่าการต่อสู้มันมีหลายวิธี
ค่ะ
เนาะวิธีแบบเดินชนไปเรื่อยอย่างเงี้ย
อืม
ก็หัวแตกแล้วก็เจ็บเลือดไหล
ค่ะ
ใช่ปะบางทีก็อาจจะต้องหยุดบ้างอะไรบ้างหรือบางทีก็ต้องใช้ไม้นุ่มนวลบ้าง
ค่ะ
ไม่ได้นุ่มนวลเพื่ออยากให้เขากลับมาแต่นุ่มนวลเพื่อแก้สถานการณ์ของตัวเราเอง
อืม อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่แบบว่าแข็งกร้าวใส่กันแบบ ทะเลาะฟาดฟันกันไปคนเจ็บตัวบางทีเป็นเราเนาะ
มีคนเยอะเนาะที่มานั่งในตัวต่อตัวค่ะพี่ก็รู้สึกว่าวิธีของเขาก็ดีนะถ่ายรูปลูกส่งไป วิดีโอคอลกับ คุณพ่อหน่อยเร็วดู แล้วอยู่ๆอีกฝ่ายก็ดูอินขึ้นมาซะอย่างนั้น คนอยู่ไกลไม่ได้อินอะไรกับความผูกพันเท่าไหร่หรอกแต่เราเห็นลูกทุกวันไงเราเห็น moment แห่งการเติบโตของเขาเราเห็น moment ต่างๆนานาของเขา อย่างน้อยอาจจะได้ใส่ตรงมุมเนี้ยให้เขาได้รู้สึกว่าเธอเป็นพ่อไงเธอเห็นลูกๆไหม
ถ่ายคลิปลูกคุยกับพ่อบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สารพัด ใช่ค่ะ
หนูก็ทำนะคะแต่เขาไ
เขาไม่อิน
ม่เลยค่ะตอนนี้
ตอนนี้กำลังเพ้อค่ะ
ค่ะ
กำลังหลงกำลังเพ้อ
ไม่จริงๆค่ะ
แต่อย่าหยุดทำนะ พี่ว่าอย่างน้อยมันเป็นส่วนหนึ่งถ้าเกิดวันหนึ่งความแข็งแกร่งของน้องมากพอแล้วน้องสามารถตัดสินปัญหานี้จบลงที่การหย่าจริงๆหนูจะรู้สึกเลยว่าหนูทำทุกวินาทีเต็มที่ที่สุดที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้แล้วจะได้ไม่ต้องมานั่งสงสัยว่าเอ๊ะถ้าตอนนั้นเราใจเย็นกว่านี้สักหน่อยถ้าตอนนั้นง้อเขาสักนิดจะเป็นอะไรไหม เพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องใช้เวลาหมดเลย
ค่ะ
นะคะ
เวลายังเป็นเรื่องสำคัญอยู่เพราะว่า เวลาทำให้มันมีการเคลื่อนตัวตลอด ถ้าบอกว่าวันนี้เขากำลังแบบหน้ามืดตามัวมาก เวลามันเคลื่อนไปเดี๋ยวความหน้ามืดตามัวมันอาจจะค่อยๆคลายลงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกเนอะเราอาจจะไม่ได้ถึงขนาดกับหวังว่าเขาจะกลับมา
ค่ะ
เป็นครอบครัวเหมือนเดิมแต่แค่ทำให้ดีที่สุดณจุดที่เราอยู่ เราพูดกันเสมอค่ะเวลาเราเป็นแม่เนอะ ถ้าลูกเขามีพ่อที่ไม่ค่อยรักเขาเท่าไหร่ แม่ยิ่งต้องรักเขาเป็นหลายๆเท่า เพราะในที่สุดแล้วเขาไม่มีใครจริงๆ
ค่ะ
เนาะถ้าหนูบอกหนูไม่มีใครเลยไม่หนูมีลูกอยู่
ต้อง 3 คนแน่
นะคะ เขาอาจจะเป็นที่พึ่งอะไรให้หนูไม่ได้เขาอาจจะช่วยอะไรหนูไม่ได้แต่เขาเป็นที่พึ่งหัวใจหนูได้ ถ้าหนูบอกว่าหนูแบบไม่มีใครรักเลยลูกตั้ง3 คนแน่
นะคะ
ค่ะ
ลองดูพี่ไม่อยากให้เรารู้สึกว่าเราถูกมองว่าเป็นผู้ถูกกระทำและเราก็จะตัวเล็กอ่อนบางเล็กๆลงไปเรื่อยๆทำไมฉันดูด้อยค่าตัวเองขนาดนี้ไม่ ฉันคือแม่ของลูกเธอ3 คน ที่ต้องเลี้ยงลูกให้ดีเท่าที่แม่คนอื่นจะทำได้ด้วย นะคะ ขอขอบคุณศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืนโรงพยาบาลเจ้าพระยาโทร 02-884-7000 คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ